เศรษฐกิจโลกในปีนี้จะเป็นสัญญาณของการชะลอตัวและถดถอยอย่างชัดเจนหรือไม่ และในที่สุดเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาซึ่งมีขนาดใหญ่เบอร์หนึ่งของโลก จะเป็นเศรษฐกิจที่ปีนี้โตต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ และนั่นจะหมายความว่าเป็นการโตต่ำสุดในช่วงระยะเวลากว่า สอง ปีที่ผ่านมาแล้วนะครับ ทำไมจึงเอาเรื่องนี้มาคุยกันก็เพราะว่าเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกานั้นเป็นเศรษฐกิจที่มีขนาดใหญ่อันดับหนึ่งของโลก อันนี้เป็นที่ทราบกันดีนะครับ ยังไม่ต้องไปนึกถึงหรอกครับว่าอันดับที่สองจะใช้เวลาโค่นแชมป์หรือจะขึ้นไปอยู่เบอร์หนึ่งขนาดไหน ซึ่งผมหมายถึงจีน นั่นยังอีกไกลพอสมควรนะฮะกับสภาพของเศรษฐกิจของโลกที่ตอนนี้เต็มไปด้วยขวากหนามข้อจำกัดและอุปสรรคมากมายเหลือเกินเนี่ยนะครับเศรษฐกิจของอเมริกาในปีหน้านั้นถูกลดเป้าซะแล้วล่ะครับ เพราะว่าธนาคารกลางสหรัฐได้ออกมาลดเป้าการขยายตัวเศรษฐกิจ จี ดี พี ของอเมริกาหลุด สองเปอร์เซ็นต์ ซะด้วยซ้ำไปนะฮะ ธนาคารกลางบอกอย่างนี้ครับ แบงก์ชาติสหรัฐโดยประธานธนาคารกลางสหรัฐก็คือเจอโรมพาวเวลลด จี ดี พี ปีหน้าของอเมริกาจาก สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ลงมาเหลือ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ประเด็นที่ผมให้ความสำคัญที่สุดก็คือว่าท่านผู้ชมคิดดูสิครับว่าเศรษฐกิจที่ใหญ่เบอร์หนึ่งของโลกเนี่ยนะฮะ แล้วมันชะลอตัวลดลงถึง หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันเยอะจริงๆนะครับ และเยอะมากพอที่จะทำให้การขยายตัวของเศรษฐกิจโลกใบนี้ ในปีนี้เป็นการขยายตัวที่ต่ำสุดในรอบกว่า สิบ กว่าปีผ่านมาครับ สิ่งที่น่าสนใจเนี่ยนะครับ มันเกิดตรงนี้ที่อยากให้ท่านผู้ชมเห็นครับว่าการลดเป้า จี ดี พี ของอเมริกาที่เกิดขึ้นในปีที่ตอนนี้ โควิดคุมได้ กลับมาเชื่อมเศรษฐกิจ เริ่มให้เปิดเดินทางเข้ามาได้ ขยายภาคเศรษฐกิจทุกสิ่งทุกอย่างทุกรูปแบบแต่ทำไมการขยายตัวในปีอย่างนี้เมื่อเทียบกับตอนที่เจอโควิดเนี่ยนะฮะ มันจึงถึงเกิดอาการชะลอตัวต่อเนื่องและยังต้องลดเป้าลงมาถึงระดับ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ประเด็นต่อไปก็คือว่าเออไอการที่มีการลดเป้าเศรษฐกิจของ จี ดี พี อเมริกา หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเท่ากับความเสียหายที่เกิดขึ้นของเศรษฐกิจโลกปีนี้ที่ถูกปรับลดจากเป้าของทุกแห่งไม่ว่าจะเป็นธนาคารโลกนะครับไม่ว่าจะเป็น ไอ เอ็ม เอฟ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารเพื่อการพัฒนาแห่งเอเชียไม่ว่าจะเป็น โอ อี ซี ดี ก็มองว่าเศรษฐกิจโลกนั้นจะหดตัวถึงประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เศษๆใกล้เคียงกันเลยใช่ไหมครับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ก็แสดงว่านั่นแหละ คือผลพวงจากการที่ใส่ความเร็วของอัตราดอกเบี้ยขึ้นไปเร็วและก็แรงในรอบ ยี่สิบแปด ปีที่ผ่านมา อย่าลืมนะครับว่าเมื่อคืนเป็นการขึ้นครั้งแรกของ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ที่บอกว่าแรงสุดใน ยี่สิบแปด ปี และถามว่าครั้งหน้าต่อไปกรกฎาคมขึ้นอีก ศูนย์จุดเจ็ดห้า ผมบอกไปแล้วนะครับว่ามันจะเป็นการขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดห้า ต่อเนื่อง สอง ครั้งติดต่อกันในการประชุมที่หนักหนาสาหัสที่สุดเนี่ยในรอบนี้ไม่ดีอาจจะเกินกว่า สาม ทศวรรษ เพราะฉะนั้นต้นทุนของคนอเมริกันเนี่ยพุ่งขึ้นอย่างชนิดที่ สี่คูณร้อยกันแล้วครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยนะฮะแน่นอนโจทย์ของอเมริกาที่ต้องการลดอย่างนี้แต่จำเป็นก็ต้องลดเป้าเศรษฐกิจมันเป็นการส่งซิกหรือสัญญาชัดเจนแล้วนะครับว่ากำลังมีภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวเกิดขึ้นและนั่นอาจจะไปถึงคำว่า recession อย่างที่ทุกคนกลัวกันแล้วละครับ สิ่งสำคัญต่อไปนี่นะฮะก็คือว่านอกเหนือจากการลดเป้า จี ดี พี ที่เกิดขึ้นตรงนี้แล้วเนี่ยนะฮะในแง่ของเงินเฟ้อปี หกห้า อันนี้ก็น่าสนใจนะฮะเงินเฟ้อปี หกห้า เนี่ยนะครับปรากฏว่าธนาคารกลางสหรัฐมีการปรับเป้าเงินเฟ้อในปีหกห้าเนี่ยนะฮะขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง จาก สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเป็น ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ต้องระวังแล้วครับแสดงว่าไอ้การขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดห้า เมื่อคืนหรือต่อให้กรกฎาคมจะขึ้นอีก ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ยนะฮะมันยังไม่สามารถที่จะปรามเงินเฟ้อให้อยู่หมัดภายในปีนี้อย่างน้อยแม้มันจะไม่เข้าเป้า สองเปอร์เซ็นต์ แต่มันยังไม่สามารถดึงลงมาในระดับที่ธนาคารกลางเขาคงจะพอใจระดับหนึ่งว่าคุมมันอยู่ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วจะไม่มีการขยับเป้า หรือว่าแก้ไขตัวเลขของเงินเฟ้อต่อทั้งปีเนี่ยขึ้นมาอีกนิดหนึ่งดูสิครับแม้แต่เงินเฟ้อขั้นพื้นฐานเนี่ยธนาคารกลางสหรัฐก็ยังตัดสินใจขึ้นอีกนิดหนึ่งคือ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับว่าความน่ากลัวของเงินเฟ้อกับความรุนแรงของดอกเบี้ยที่ขึ้น ในรอบเกือบสามสิบปีกับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย อันไหนแรงกว่ากันท่านผู้ชมคงเห็นแล้วนะฮะเห็นไหมครับว่าตอนนี้อะไรเป็นโจทย์ที่น่ากลัวที่สุด แล้วก็มันน่าสนใจต่อไปด้วยครับว่า เมื่อลดเป้าเศรษฐกิจในปีนี้ลงด้วยนี่นะครับสิ่งสำคัญต่อไปก็คือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย มันถึงจะเป็นปีที่แบงก์ชาติอเมริกาเนี่ยเริ่มเห็นว่าเงินเฟ้อจะลงมาอยู่แถวๆ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ขนาดว่าปี หกหก เงินเฟ้อยังอยู่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันสูงกว่าเป้าของแบงก์ชาติอเมริกาที่ตั้งเป้า สองเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าเราอาจจะได้ได้เห็นเงินเฟ้อเนี่ยเข้าเป้าที่ สองเปอร์เซ็นต์ คือต้องรอไปถึงปี สองห้าหกเจ็ด ตอนนี้ หกห้า ปีหน้า หกหก หกเจ็ด ถึงจะต่ำเป้า สองเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะยังอยู่คู่กับเราเนี่ยอย่างน้อยๆอีกสองปี ท่ามกลางสภาวะเครื่องมือของดอกเบี้ยที่จะยังคงทะยานขึ้นไปและก็พยายามที่จะเกาะและหยุดอยู่ให้ได้ สิ่งสำคัญที่ผมพูดถึงตรงนี้ว่าการลดเป้า จี ดี พี ปีนี้ที่มันทำให้น่ากลัวลงมาถึง หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับก็จะส่งผลกับทั่วโลกอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจโลกชะลอตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าขายการส่งออกหรือการนำเข้ารวมไปถึงตลาดการส่งออกที่ทั่วโลกหมายมั่นปั้นมือแล้วก็จ่ายดีงามด้วยคือตลาดของอเมริกาแต่มีภาวะของการชะลอตัวลงเนี่ยมันจะตีชิ่งกลับมาที่การส่งออกของประเทศที่เป็นคู่ค้ากับอเมริกาอย่างชัดเจนเลยนะครับและก็กำลังซื้อกำลังการใช้จ่ายของคนในประเทศอเมริกันต่อไปนี้จะมีแต่ต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างชนิดที่เป็นเงาตามตัวเลยครับนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมเห็นไหมฮะเราเล่าเรื่องนี้มาให้ฟังท่านผู้ชมจะเห็นซิกหรือสัญญาณแล้วนะครับว่า เงินเฟ้อจะอยู่กี่ปี ดอกเบี้ยจะยังขึ้นต่อไปถึงจุดไหน ภาวะของการชะลอตัวของเศรษฐกิจอเมริกากำลังจะเกิดขึ้นชัดสิ่งสำคัญต่อไปก็คือตีลูกชิ่งและผลกระทบทั้งตรงและอ้อมไปสู่ประเทศรอบนอกที่กำลังพึ่งหรือไม่พึ่งก็แล้วแต่กับเศรษฐกิจที่เป็นเบอร์หนึ่งของโลกขณะนี้และนั่นนะครับคือจุดหนึ่งที่ทำให้หลายคนประเมินแล้วนะครับว่า มีแววฮะเรายังจะต้องอยู่คู่กับภาวะเศรษฐกิจที่ช้าซึมง่อนแง่นอย่างเงี้ยอีกไม่ต่ำกว่าสองปีซะด้วยซ้ำนี่ตัดปัจจัยการฟื้นตัวของโควิดเลยนะครับตัดปัจจัยนี้ทิ้งไปเลยนะฮะและอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ว่าในยุคนี้เป็นยุคที่มันแปลกประหลาดตรงนี้ครับว่าการขึ้นดอกเบี้ย ปรามเงินเฟ้อได้แต่ไม่ได้ปรามผลกระทบความขัดแย้งของสงครามยูเครนรัสเซียซึ่งเป็น ปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ต้นทุนของวัตถุดิบทั่วโลกเพิ่มขึ้นอย่างน่ากลัวในขณะนี้ นี่คือโจทย์ที่ยากมากๆในยุค ทศวรรษหนึ่งของประวัติศาสตร์เศรษฐกิจโลก ว่าการขึ้นดอกเบี้ยครั้งนี้ไม่ทำให้เศรษฐกิจนั้น นะฮะ กลับมาควบคุมเงินเฟ้อได้เร็วอย่างที่หลายคนคาดกันเอาไว้นี่แหละครับเนี่ยครับเป็นเรื่องที่น่ากลัวจริงนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เราเปิดด้วยสองข่าวที่น่ากลัวแล้วนะครับน่ากลัวแล้วนะครับวันนี้มาสายนี่เล่นเล่นข่าวที่ค่อนข้างจะระทึกพอสมควรนะฮะ